ทำยังไงถึงไปถึงฝันแชมป์โลกอย่างเยอรมนียังแพ้ชาติในเอเชีย อิตาลีไม่ได้ไปบอลโลก ไทยก็ยังไม่ได้ไปบอลโลก แต่ญี่ปุ่นกำลังกะที่จะเป็นแชมป์โลก ฉะนั้นวิธีเขาปั้นเด็กเขาบอกมันเริ่มจากการศึกษาครับ การศึกษาของญี่ปุ่นทำยังไงจากประเทศที่เคยแพ้ไทยมาเกรียงไกรฝันไกลไปถึงบอลโลก ฉะนั้นเป้าหมายจะไกลแค่ไหน ขอให้จัดไปอย่างมั่นใจ ว้า เฮ้ย โอ้ หนึ่งในสี่คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณดูว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันก็ศูนย์ แต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจจัดไปอย่างน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เก็บขยะสำคัญกว่าความรู้ ท่องท่องท่องเพื่ออะไรสอนให้เขาจัดไปทำสิ่งดีๆดีกว่า ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่ให้เด็กสอบจนถึงป สี่ ครับ เพราะว่าเป้าหมายหลักในช่วงแรกของการเรียนรู้สิ่งที่สำคัญกว่าความรู้ก็คือ การปลูกฝังมารยาทและการเป็นคนดีของสังคม มารยาทสำคัญกว่าความรู้ ขยะสำคัญกว่าความรู้ หลายคนชมว่าทีมกีฬาญี่ปุ่นเนี่ยไปไหนก็มีคนชม แฟนๆ นอกจากเชียร์อย่างสุภาพ ไม่มีเรื่อง ไม่ทิ้งขยะเรี่ยราด เห็นขยะของต่างชาติก็ยังไปช่วยเก็บ แล้วที่น่าสนใจก็คือห้องแต่งตัวครับ ห้องแต่งตัวนักกีฬาจริงๆ หลายคนอาจจะอยากเข้าไป แต่ถ้าเกิดเคยเข้าไปแล้ว อ้วกฮะ ไม่ว่าที่ไหนไทยยันยุโรป มั่ว เหม็น เละเทะ แต่นักกีฬาญี่ปุ่นถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็กครับ ทุกครั้งที่ใช้ห้องเสร็จ เก็บเนียบ ดังคอนเซปต์ ตอนที่คุณเข้ามาเป็นยังไง ตอนคุณจากไปก็ควรจะอยู่ในสภาพแบบนั้น หรือดีกว่านั้น เก็บเนียบ เพื่อให้เกียรติกับเจ้าภาพ และก็เห็นค่า บวกเข้าใจความเหนื่อยยากของพนักงานทำความสะอาด สังคมที่ยังไม่พัฒนาก็จะคิดว่าถ้ามีคนทำความสะอาดอยู่แล้ว เราจะมั่วแค่ไหนก็จัดไป แต่ลองคิดดูครับ ถ้าวันหนึ่งคุณหรือว่าคนใกล้ตัวต้องมาตามเช็ดตามถู ไอ้พวกทิ้งเรี่ยราดบ้างจะรู้สึกอย่างไร พี่น้องดูให้ชัดนะครับ ความสำเร็จวันนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาสร้างตั้งแต่เด็กอายุยังไม่ถึง สิบเจ็ด มาถึงทีมบอลหญิงและทีมชายชุดใหญ่ สั้นๆครับ ชอบเขามาก ชมเขามาก อย่าพูดอย่างเดียวครับ ช่วยกันทำ please ฟุตบอลลีกที่คนดูเยอะที่สุดในโลกพรีเมียร์ลีกที่อังกฤษเพิ่งออกกฎใหม่ ซึ่งทำให้คนหลายคนบอกโอ้ มันไม่แฟร์
ChampJudPai ChampJudPai จัดไป ChampJudPai.